คราวนี้พูดถึงมนุษย์ทุกคนแล้วไม่ใช่แค่คริสเตียน คราวนี้มนุษย์ทุกคนนะเราแต่ละคนต้องเลือก ว่าเราจะเอาชีวิตหรือความพินาศ พระเยซูเลยเหมือนสรุปว่า ทุกคนนะต้องเลือก นะคนไม่เชื่อ ต้องเลือกนะ ว่าจะเอาชีวิตหรือความพินาศคราวนี้พงอาจจะตัดถึงมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนไม่เชื่ออยู่นะครับในข้อ13นะบทที่7ข้อ13บอกว่าอะไร เห็นไหม จงเข้าไปทางประตูจริงๆตรงนี้เป็นประตูคับนะ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้าง นำไปถึงความพินาศนะคนที่เข้าไปทางนั้นก็มีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นคับนะประตูมันคับ และทางไปถึงชีวิตนั้นก็แคบทางมันแคบประตูมันก็คับ เข้าไปที่หลายคนไม่ได้ผู้ที่หาพบก็มีน้อย ตรงนี้แน่นอนก็พระเยซูก็ตรัสถึง ทางความรอดหรือประตูแห่งความรอดพระเยซูคือประตูนะ ประตูคับนะครับ ฉะนั้น มีน้อยคนนะที่จะมาหาที่จะพบ ถ้าเขาไม่แสวงหาเขาก็ไม่พบประตูคับเนี่ย นะ และทางแคบเนี่ยก็มีคนมาน้อยเห็นไหมพระเยซูบอกประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตเนี่ยมันคับทางก็แคบผู้ที่หาพบก็มีน้อย ถ้าไม่แสวงหาจริงๆก็หาไม่พบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนบาปจึงต้องตัดสินใจที่จะแสวงหาพระเจ้าแสวงหาที่จะเข้าทางประตูคับและทางแคบนี้ เพราะมีคนน้อยด้วยนะคนน้อยนะที่แสวงหาพระเจ้าจริงๆ แสวงหาความรอดจริงๆนะไม่ใช่แบบแสวงหาพระเจ้าว่าโอ้ฉันอยากมีความสุขฉันอยากร่ำรวยขึ้นฉันอยาก มีหลายสิ่งบนโลกนี้ที่ฉันอยากได้ฉันจึงมาหาพระเจ้า นั่นเขายังไม่พบประตูคับและทางแคบ เขายังไปเจอประตูใหญ่อยู่ ยังไปเจอทางกว้างอยู่ซึ่งมีคนมากมายไป ซึ่งมันดูเหมือนเป็นประตู สู่สวรรค์แต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันนำไปสู่แล้วความพินาศไม่ได้นำไปสู่ชีวิตหลายคนมาหาพระเยซูแต่เขาไม่ได้แสวงหาความรอดไปสวรรค์ เขามาแสวงหาสิ่งต่างของโลกอ่ะเขาเลยไปเจอกับประตูเหมือนกันแต่เป็นประตูใหญ่ ทางกว้างมีคนมากมายไปเยอะแยะที่ได้ชื่อว่าคริสเตียนนะครับแต่เขาไม่มาถึงพระเยซูและความรอดนะ เป็นสิ่งน่าเศร้านะครับ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ไม่แสวงหาแสวงหาแล้วยังไม่พบเพราะไม่ได้แสวงหาด้วย ความอยากที่จะไปสวรรค์ความชอบธรรมพระเจ้าจริงเขาไปเจอกับประตูใหญ่กับทางกว้าง ยังมีคนสอนเท็จอีกเห็นไหมครับคนสอนเท็จมากมาย นะ ที่เข้ามาสั่งสอน นะข้อ15จงระวังผู้พยากรณ์เท็จที่มาหาท่าน นะผู้พยากรณ์เท็จจะมาหาคนที่ไม่เชื่อนะดุจแกะภายในเขาร้ายกาจดุจสุนัขป่าแต่พระเยซูก็เตือนสอนว่าคุณต้องดูผลของเขาเปรียบเหมือนต้นไม้ต้นไม้ดีให้ผลดีต้นไม้เลวให้ผลเลวนะครับ พระเยซูก็บอกในข้อ20ข้ามมาดูข้อ20เหตุฉะนั้นท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของเขา พระเยซูกำลังเตือนว่าคนมากมายที่คิดว่าเขามาหาอาจารย์คนนี้คิดว่าสอนถูกต้องแล้ว ดูผลปลายทางเขาก่อน ชีวิตครอบครัวเป็นไง ชีวิตการเงินดีไหมหรือว่าติดการพนันหรือเปล่า ดูผลในชีวิตของเขานะครับชีวิตเขาเป็นยังไง ถ้าเราเห็นผลชีวิตของเขาแล้วก็ได้ตัดสินใจได้ว่าคนนี้เขาเป็นคนมาจากพระเจ้าหรือเปล่าหรือเป็นผู้พยากรณ์เท็จที่มาหาท่านนุ่งห่มแกะดูเรียบร้อยดูน่าเชื่อถือดูไม่มีพิษมีภัยแต่ภายในคราบแกะนั้นคือสุนัขป่าที่อยากจะกัดกินนะครับ